เอาเลย
ไอ้อะ
อืม
เป็นไรอ่ะเพราะเด็กช่าง
อย่ามาด่าตัดนะ
ไม่ได้เลย ในไม่ควาดตรงนี้ที่พ่อระวังน้องใช่ไหม
ครับ
น้องเราขวาอยู่
อืม
โอ้ยเต็มขังเลย
ดีๆนะ
พ่อดูดินี่วางเฟี้ยวเลยพ่อดู
โคตรเฟี้ยวคืออะไรโคตรเฟี้ยว
เนี่ยวางแบบสวยๆเลยอะ เนาะพ่อ
อืม โคตรเฟี้ยวใช่ไหม
ไหน ก็พ่อเป็นขี้หมา
ตัวเองนั่นแหละ
โจ้ด้วย
ตัวเองนั่นแหละ
โจ้ด้วย
จริงแหละที่มา
พ่อนั่นแหละขี้หมา
นั่นแหละ
โจ้นั่นแหละ
นั่นแหละ
โจ้นั่นแหละ
เดี๋ยว สับนิ้วนะ
ไม่สักนิ้วเรา
ได้แล้วมั้ง
ทา
ยออา
ยา
รวมกัน
เป็นโยอายาทา
ทา ทายา
ทายา
เห็นไหมนี่ รออา
ลา
คออา
คา
ราคา
ราคา
นี่เห็นไหมห้าสิบบาทเท่าไหร ยังไม่ถึงมออามาเออหออา
มา หา
มาหา
มาหาลูมีอุ้ยเจ็บ
อ่านไว้เอ้ยจำไว้นี่มันเขียนงี้มาหา คออา
ปลา
สออา
สอ
อาสา
ตาสา
อา
อาสา
วออาวา
ปออาวา
<laughs> ทออา
ทออาคา
จออา จอจาน
เออพูดผิดไม่เป็นไรเหรอ
อ่าไม่เป็นไร ขอให้พูดกล้าพูดมาอ่ะ
ตอเต่าสระอาเอออี
จออา
ลออาลา
จอจาน อืมวาจา
เอ้ยเออขี้หยดแล้ว
โอ้เร็วดิชออา
ชา
ราชา
ราชา
คออา
กลา
โอ้เอ้ยเดี๋ยวคว้างเลยคออา
คา
ถออา
ถา
คาถา
คาถา
พออา
พา
มออา
มา
พามา
ทามา
พา
พามา
อืมหออา
พออาผา
หออา
หาอา
หออา
หออา
อ่านว่า
อ่านว่า
หา
หาอา
ขออา
ขา
สาขา
สาขา
มออา
มา
ยออา
ยา
มายา
อายา
ลออา
อาละอะ
ลออา
พูดผิดไม่เป็นไรเหรอ
ลออา
รออาลา
วออา
บัวอาลา
วออา
บัว บัวเหรอ
วัวเออวัววัว นี่ดูคำมาด้วยเขียนนี้ตาพาลามานา
ตาฮาลามามา
ตาพาลามานา
ตาฮาลาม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 า
ตาพารามานา
ตาฮาลามามา
ตาพารามานา
ตา นา
จบ
อะไรจบ อ่างอ้ออ่างเออไม่ใช่ อ้ออ่าง สระอะ อืมสระอี สระอี
ออ่างสระอีก็สะกดสิออี
อี
อ่ะต่อไป
สออี
สี ต้องช่วยแอ
สระโอ
สระโอ
มองเป็นสีแดงนะ สระไอ
สระไอ
ไม้มาลัยอันนี้แหลมแหลมเขาเรียกไม้มาลัย สระไอเหมือนกันไม้ม้วน
สระไอไม้ม้วน
เห็นไหมมันเป็นวงกลม
ที่ ที่โรงเรียนเราก็มีแบบนี้แหละ
เออสระอือ
สระอือ
สระเอีย
สระเอีย
สระอัว
สระอัว
สระอะ
สระอะ
สระอี
สระอิ
สระอุ
สระอุ
สระอำ สระอ
สระอ
สระโอ
สระโอ
สระเอ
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 สระเอือ
อะไรเกลือ
สระเอือ
อะไรเกลือ
สระเอือ
สระเกลือ อะไรนะพูดว่าสระเกลือ
สระเอือ
อะไรนะ
สระเอือ
เอาเอาไม้ สระเอือ
สระอี
เย
สระอัว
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 สระอึสระเอือ
สระเอือ
มีวะ
มี ทำอะไรครับ อ๋อว่ายน้ำอ๋อ
นับดิ ไม่เห็นนับที
อะไร อะไรอะไรอะไรแล้วรู้ว่าอะไร อันนี้ นี่ นี่สองเลย หนึ่งหนึ่งเหรอ
ห้าหนึ่ง สองห้า เนี่ยมัน มันมันแยกกันอยู่ใช่ไหม แต่เขาให้นับรวม อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เป็น
ห้า
ห้าตัว
ห้าตัว
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าตัว
อันนี้มีกี่ตัว
หนึ่งสองสาม
กี่ตัว
สาม
สามตัวพูดด้วย
สามตัวครับ
อืมแล้วเนี่ย
หนึ่งสอง สองครับ
อืมสามตัวครับ
น้องมาหาพ่อก่อนได้ไหม พ่อ
ทำอะไร
หนูกำลังปอกกุ้งอยู่
ปอกดีๆค่อยๆปอก
โอ้หาไม่ได้ปอกมา เราจะปอกกันปอกตรงไหนเนี่ยไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เอิมปอกตรงนี้แหละ อ๋อเห็นไส้แล้ว
แล้วก็ปอกไส้มัน
แม่น้องน้องแกะตัวตรงนี้ไม่ได้ เราปอกยังไม่ได้ เราปอกไม่ได้สักตัวเลย กุ้งนี่มันลื่นมาก เออจุ๊บได้แล้ว เหนียวอะ
ทำอะไรครับ
ทำกุ้งล็อบตัน
ทำกับข้าวเป็นเชฟเหรอครับ
แจก
ไว้ท้ายรถอ่ะ
อ่า น้องอยู่ แม่ดูดิ
เขียนตามแม่ไปเลยครับ
ตรงนี้
ออ่างจุด
ก็หาเลย